วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ คนสายตาเอียงค่ะ ว่าถ้าเรามีสายตาเอียงแล้วเราไม่อยากใส่แว่นเนี่ย มันมีวิธีการยังไงบ้าง คนสายตาเอียงสามารถทำ Relex Smile ได้ไหมนะคะ แล้วก็แนะนำคนสายตาเอียงว่าความคาดหวังในการรักษาสายตานั้นเป็นอย่างไร โชคดีมากค่ะ ที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยภาวะสายตาเอียงเนี่ยเป็นภาวะที่สามารถใช้วิธีการรักษาได้ทุกวิธีเลย เริ่มตั้งแต่ PRK Transepithelial PRK SBK Femto และ RelexSMILE แล้ว สายตาเอียงขนาดไหนที่เรารักษาได้นะคะ ตอนนี้ในทุกๆวิธีเนี่ยไปได้ถึง ห้าถึงหกร้อย เลยนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็โชคดีที่ในปัจจุบันนั้นเนี่ยการรักษาสายตาเอียงทำให้ได้ผลต่อความพึงพอใจสูง ในกรณีที่อยากจะทำ RelexSMILE ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเนี่ยก็ปรากฏว่า RelexSMILE จะไม่สามารถแก้สายตาเอียงได้ในหนึ่งกรณี ก็คือกรณีที่คนนั้นเนี่ยมีสายตาเอียงอย่างเดียว และไม่มีสายตาสั้นอยู่ด้วยเลยนะคะ ก็คือค่าสายตาสั้นเนี่ยเป็นศูนย์ศูนย์เลย มีเฉพาะเอียงอย่างเดียว เสียดายค่ะ คนกลุ่มนี้จะไม่สามารถทำ RelexSMILE ได้นะคะ ต้องมีสายตาสั้นอยู่นิดหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นบางครั้งค่ะ ถ้าเรามีสายตาเอียงอย่างเดียวนะ ไม่มีสายตาสั้นเลย พอมาเจอกันเนี่ย หมอตุลมักจะแนะนำให้เลือกเป็น Femto เลสิก แต่ถ้ามีสั้นน้อยๆ คือประมาณ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไป แล้วมีเอียงมากแค่ไหนก็ตามเนี่ย แล้วกระจกตาหนาเพียงพอ การทำ RelexSMILE ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทราบว่าคนสายตาเอียงจะเหมาะที่จะมาตรวจหรือไม่ ก็ควรจะมาเช็คละเอียดเลย ดูว่าความหนาเพียงพอ ค่าสายตานั้นเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีสายตาสั้นเลย ก็คงต้องเลือกเลสิกละค่ะ แต่ถ้ามีสายตาสั้นอย่างน้อย เจ็ดสิบห้า ร่วมด้วย จัดไปค่ะ RelexSMILE